ขณะที่เรื่องของการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะที่ประสบกับเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ล่าสุดวันนี้ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะไปสำรวจนะคะความเสียหายรวมถึงให้กำลังใจกับชาวบ้านพร้อมกับมีการสั่งการนะคะให้เร่งเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ โดยวันนี้นายนิพนธ์บุญญามณีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายนฤทธิ์ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายและก็มอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวน300ชุดในพื้นที่บ้านคลองรังหมู่2และหมู่6ตำบลคลองทรายขาวในอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงหลังเกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาบรรทัดนะคะในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์และอำเภอกงหราเมื่อคืนวันที่1ต่อเนื่องถึงคืนวันที่2ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาบรรทัดนะคะซัดบ้านพักรีสอร์ทพังเสียหายซึ่งในส่วนของอำเภอกงหรานะคะเพราะว่าน้ำป่าเนี่ยซัดรีสอร์ทของชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเสียหายนะคะแล้วก็มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า300ครัวเรือน โดยทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีนะคะบอกว่าหลังจากการลงพื้นที่ตรวจสภาพน้ำท่วมที่ชาวบ้านเดือดร้อนยังพบค่ะว่ามีระดับน้ำที่ท่วมอยู่ในบางจุดชาวบ้านหลายครัวเรือนต้องอพยพทั้งสิ่งของและสัตว์เลี้ยงถือเป็นความเสียหายอย่างรุนแรงในรอบ 40 ปีโดยเบื้องต้นได้สั่งการให้ส่วนราชการเร่งสำรวจความเสียหายและก็ช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะการเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะและก็สำรวจทรัพย์สินของมีค่าต่างๆนอกจากนี้นะคะก็ขอให้ประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลมีความห่วงใยและก็จะเร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนทุกครัวเรือนทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยไม่นิ่งนอนใจซึ่งการลงพื้นที่ในวันนี้นอกจากจะมีการนำถุงยางชีพไปมอบเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วนะคะก็ยังจะไปให้กำลังใจรวมถึงรับฟังปัญหาและสิ่งที่ประชาชนต้องการความช่วยเหลือเพื่อจะกลับไปประสานกับทุกหน่วยงานในการแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุดรวมถึงเตรียมแผนฟื้นฟูหลังสถานการณ์คลี่คลายทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยการประกอบอาชีพของประชาชนในทุกพื้นที่เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติโดยเร็วที่สุดสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพัทลุงภาพรวมนะคะก็ถือว่าคลี่คลายค่ะแต่ว่าพื้นที่ของอำเภอเมืองโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลปรางหมู่ชัยบุรีพญาขันและก็ลำปำ พบว่าน้ำยังคงท่วมหนักซึ่งเป็นจุดรับน้ำที่ไหลหลากลงมาจากพื้นที่อำเภอกงหราและก็อำเภอศรีนครินทร์ก่อนมวลน้ำดังกล่าวจะไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาค่ะแม้ว่าสถานการณ์ฝนที่ตกในพื้นที่จะลดน้อยลงแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้นะคะฝนก็ยังคงมีตกลงมาบ้างค่ะทำให้หลายพื้นที่เองนะคะก็เริ่มที่จะมีระดับน้ำที่ลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็หากในวันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะคะฝนยังไม่ตกลงมาเพิ่มสถานการณ์ก็น่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ